บาทหนึ่งประมาณสองบาทไอ้สองพันฝากไว้ว่าจะได้ไว้ซื้อหลายๆบาทพอฝากไปฝากมามันขึ้นเจ็ดพันเลยไม่ได้ทองคำเลยอันนั้นก็ พอรีบได้มาก็รีบไปถวายโอ้ถ่ายกันใหญ่นะไม่ไม่พร้อมเข้าหรอกนะไม่ติดนะถ่ายแล้วหน้ามืดมองเห็นหน้าคนจำไม่ได้ ฉันก็ไม่นึกเลยมาว่าไม่นึกเลยนะเนี่ยพอเห็นหน้าประหลัดพันลบนะไม่นึกว่าจะมาเป็นลิเกอย่างนี้ได้ <laughs> ก่อนนี่ เป็นพี่เลี้ยงเขาเรียนหนังสืออยู่ทีนี้เป็นหัวหน้ากิ่งอยู่วังโป่งเห็นหน้าเขาเองนึกเออทำไมมาเป็นลิเกได้ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงให้เขาสองตายายเนี่ยทั้งคุณนายเนี่ยพี่เลี้ยงเป็นเขาอยู่โรงเรียนแล้วฉันก็ เป็นผู้ปกครองสมัยนั้นก็รับราชการอยู่ก็กินเหล้าทีละถ้วยยาธาตุมันก็เลยเป็นโรคตับหมอบอกอีกสี่เดือนก็สวัสดีละลาจากโลกมีอะไรก็กินกินซะ <laughs> นี่อยู่มาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเนี่ยยังไม่ตายเลยสี่ปีเลยสี่เดือนมาตั้งนานแล้วแต่สี่เดือนเนี่ยดีอย่างท่านบอกว่าเขาบอกว่าจะตายก็นั่งกรรมฐานใหญ่เลยเพราะว่าบวชเขาแรกยังไม่ได้นั่งกรรมฐานไปนั่งใหญ่นั่งพอครบสี่เดือนแล้วพอย่างเดือนที่ห้าเอนะกูตายวันนี้นั่งได้ห้าเดือนไปหาหมอใหม่หมอเช็คบอกว่าเครื่องเยอรมัน <laughs> แต่จะสึกนะสึกก็ตาย <laughs> ความจริงไม่ใช่สึกอยู่ที่สึกแล้วตายไม่ใช่งั้นนะสึกไปก็คงไปกินเหล้าแล้วคงจะตายอยากตายก็ง่ายๆหาไม่โขงก็ขวดก็กินสักเดือนนึงคงจะตายเหมือนกัน นี่แหละบุญท่านผลักดัน นะผลักดันถ้าไม่กินเหล้าเขาก็จะฉลาดเฉลียวเที่ยวค้าโน่นค้านี่ก็จะไปกันใหญ่เลยกินเหล้ามึนทุกวันไปทำงานมึนเซ่อพอเลิกกินเหล้ามาคิดได้มานั่งกรรมฐานเนี่ยสี่เดือนนั่งเอาจริงเอาจังบางวันเคยนั่งถึงสิบสามวันสิบสามคืน <laughs> ลุกออกมาไม่นุ่งผ้านุ่งผ่อนลืมตัวไปเลย <laughs> ไปรู้ตัวอีกทีสนามหลวง <laughs> เอ๊ะมันมองดูตัวเองอ้าวไม่ใช่พระนะมันนุ่งกางเกงใส่เสื้อแจ็คเก็ตอย่างดีเลยเอ๊ะทำยังไงเนี่ยเราถึงจะได้กินข้าวล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋าโน่นกระเป๋านี้มีแบงค์ห้าร้อยใบหนึ่งได้ <laughs> เลยไปซื้อซื้อข้าวแกงกินเขียมกินจานเดียวเถอะจานละหกสลึงกินจานหนึ่งจะซื้อน้ำแข็งเปล่าก็กลัวจะหมดสตังค์ <laughs> ด้วยความโง่ของตัวเองนะก็ขอน้ำเปล่ากินกินเสร็จแล้วคิดจะทำยังไงน้องเงินห้าร้อยมันถึงจะได้ใช้ได้เรื่อยไปขายธูปเถอะว่าเรา <laughs> นี่เล่าเรื่องจริงให้ฟังก็ไปซื้อธูปหอมนางลอยที่หน้าวัดอนงคาราม เขาขายกำละห้าบาท เขาก็เห็นใส่เสื้อนุ่งกางเกงไปซื้อซื้อลองดูสักสิบกำกำละห้าบาทบอกจะซื้อไปทำไมอ่ะไอ้หนูถามไอ้หนูบอกจะซื้อไปขายครับเอองั้นสิบกำเนี่ยนะค่าเอาเองเจ็ดบาทนั่นเอง <laughs> เห็นไหมเจ็ดบาทเขาขายกำละห้าบาทราคามีเอาเจ็ดบาทก็เดินเข้าซอยสารพีหลังวัดเดินยังไม่ทันสุดซอยแล้วขายหมดแล้วสิบกำกำละห้าบาทได้ห้าสิบบาทนึกในใจเลยว่าเออครั้งนี้ไม่อดตายแล้วจะต่อไปเนี่ยจะเป็นมีอาชีพอย่างหนึ่งคือเดินขายธูป <laughs> แต่ <laughs> ยังไม่ทันกินข้าวกลางวันนะลืมตัวไปอีกแล้วเหมือนอย่างก็ม้อยไปเฉยๆมาม้อยอยู่แถวๆสะพานพุทธเนี่ยข้างหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่หนึ่ง <laughs> รู้ตัวอีกทีถึงวัดเกตุมไปแล้ว <laughs> ล้วงเงินดูไหมไม่มีไม่รู้ไปไหนหมดเงิน <laughs> เอ้ก็ขายธูปไปตั้งห้าสิบมันไปไหนจำได้นะไปรู้ตัวก็เข้าไปในครัวไปช่วยแม่บ๊วยแม่ครัวชื่อบ๊วยช่วยทำงานทำงานแล้วก็กินข้าวแกก็ถามว่ามหาจะบวชไหมบวชสิอยากบวชแย่แล้วแกก็กวีกวาดเลิกจากครัวแล้วเดินไปหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อฉันจะบวชนาคสักคนนึงบวชใครละบวชมหาบอกเอาสิพรุ่งนี้จะบวชให้แกก็จัดแจงผ้าไตรอะไรอะไรบวชตั้งแต่บวชคราวนั้นมาก็ยังไม่ยังไม่บ่ายสักที แต่ก็เกือบเกือบหลายหนแล้ว เวลา อย่างเวลานั่งรอหลวงพ่อวัดเกตุมมันก็ทำท่าจะคลั่งๆในใจโยมไปไหว้ทีก็หายไปทีนึง คงจะแบ่งแบ่งเอาความบ้าไปมั่งอะเนาะ เหมือนกันอ่ะเวลาเดินถวายสักการะนี่เบาหมดเลยมันไม่มีแรงโซเซจะเซหัวตีดินเลยถ้าไปเหยียบหลังแล้วชื่นใจบุญก็เลยตกแต่งให้พระนะเอาหลังให้เหยียบ เหยียบเรามีแรงชื่นใจเหมือนอย่างก็อะไรอ่ะเหมือนอย่างก็ดำน้ำแล้วโผล่ขึ้นอย่างนั้นนะหายใจโล่งอย่างนั้นเนี่ยบุญกุศลท่านตกแต่งให้เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นมาทุกงานนะถ้าถวายสักการะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าอีกคราวไหนถ้าไม่ได้หลังก็แทบแทบขาดใจเดินโซเซเซต้องอรหังอรหังที่สะดือไว้สมาธิมันดีเบาเหมือนคนหมดแรงอย่างนั้นนะหมดแรงไม่มีเรี่ยวมีแรงเนี่ย ทางบารมีก็พอบวชคราวที่สองเนี่ยท่านก็ถามอีกเสียงเสียงครูบาอาจารย์กันแล้วกันท่านบอกว่าจะไปยังอาจจะไปเปิดสวนหรือยังที่ที่บ้านไม่ใช่อะไรละเพราะว่าให้มาเปิดสวนบริษัทไม่อยากมาเพราะเห็นทางสร้างบารมีมันยากเหลือเกินยากเอาชีวิตเข้าถูเลยทีเดียวเนี่ยเอาชีวิตเข้าถู สร้างบารมีสวนพระโพธิสัตว์เนี่ยแล้วก็พาญาติเปิดสวนให้ได้สิบหกสวนได้สิบหกสวนก็หยุดประกาศหยุดพอประกาศหยุดก็หลวงพ่อท่านก็เลยมอบประสิทธิให้ให้เป็นผู้ให้ศีลปรมัตถ์นะต่ออีกแล้วศีลปรมัตถ์ไม่มีกำหนดเวลาอีกคราวนี้ ไม่หมดหน้าที่ง่ายนะให้ศีลปรมัตถ์ใครจะรับศีลปรมัตถ์ตลอดชีวิตและจะได้เทียนชัยด้วยอย่างนี้ต้องทำพิธีให้ได้แล้วเหมือนอย่างเมื่อคืนเนี่ยทำพิธีให้ญาติโยมศาลาหลังนี้เรียกว่าศาลาเศรษฐีให้พรไปในฐานะที่หลวงพ่อให้ทำหน้าที่แทน ให้พรศาลาก็ให้อย่างเดียวพอแล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนไม่รู้ยากรู้จนใครมีหนี้มีสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินโดยทั่วถึงกันเทิน หลวงพ่อท่านในอายุยาวยืนนานท่านให้รวยกันแล้วกันนะ หลวงพ่อท่านให้ทำหน้าที่นี่ให้พรอะไรก็เป็นอันนั้นแหละกลับไปรับรองรวยไม่รวยชาตินี้ก็จะบอกคุณเอ้ยขอให้รวยชาติหน้า เนี่ยมาพูดเล่นนี่ก็เลยพรเลยเสียหายไปอีกแล้ว น่าก็ต้องให้ใหม่ซะมั้ง เออ เนี่ยอ๋อชาตินี้ด้วยชาติหน้าด้วย เนี่ยมีเทวดาบางหมู่เขาบอกว่ามหาโกศลเนี่ยไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่คงจะเป็นอย่างเงี้ยนะให้พรแล้วก็พูดตลกตลกเลยพรเลยเสียหายหมดอ่ะอ่ะ ให้ไม่อ่ะอ่ะเดชะบุญกุศลที่ข้าพเจ้าหลวงพ่อท่านให้ทำหน้าที่แทนนี้ขอให้ญาติทั้งหลายจงสร้างบารมีไปทำทางบารมีของตนของตนเถิด เอาให้มันเจ็บแสบไปเลย เอาละนำนั่งกรรมฐานนะจะได้เลิกกันเนาะดึกแล้วเนาะ